สวัสดีครับ พบกับช่อง พายบัวงามพังแตงโมนะครับ อันนี้ก็มาอยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับแม่แม่ ก็ สามหนุ่มหล่อนะครับแม่พี่พายแก้วพายงาม อ่าซีโด ซีโดอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ มาด้วยกันสามเชือกนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่แถวสนามบินนะครับ นี่เป็นงานใหญ่นะครับ งานฉลอง ซุ้มประตูด้วยนะครับแม่ๆเพราะว่าทางวัดเขาได้ทำประตู ข้างหน้าใหม่ เขาก็เลยฉลองด้วยนะครับ ชาวบ้านออกมาร่วมกันเยอะเลยนะ ส่วนเชือกแรกนะจะเป็นพี่พายแก้วนะครับ
ครับเป็น ที่น่าอัศจรรย์นะครับ เป็นที่น่าภูมิใจนะครับในส่วนที่ มี ช้างสามเชือกนะครับที่ได้มา ร่วมขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้นะครับ
วัดใหญ่มากเลยนะครับวัด
ก็เป็น ครับก็
จะมีเวที
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านกำนันตำบลนาแซงนะครับ
ก็มีโรงทานมีอะไรหลายอย่างนะครับ
นายชัยสิทธิ์ แก้วหานนะครับกำนันนะครับแล้วก็ท่าน นาง นางพิกุลบุญเพิ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับ
วันนี้ก็มากับ
แล้วก็นาง
กล้วยอาเจียงนะครับวันนี้ผมมาขับรถให้พี่สมหมายเนาะ
ยวนนะครับสุทธิประภานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดแล้วก็นางเครือวันนะครับ
ช่องกล้วยอาเจียงนะครับแม่แม่
สิริวันสิริสุวรรณนะครับอาจผิดขออภัยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านกำนันตำบลนาแซงนะครับ นายชัยสิทธิ์ เจ้าหานนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง นาง พิกุลบุญเพิ่มนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง นางยวนสุทธิประภานะครับผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบเอ็ดและนางเครือวันสิริสุวรรณนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองครับขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ มีความมีศรัทธานะครับได้ มาร่วมนะครับในการทำบุญในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญนะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้เจตนาตั้งใจในการทำบุญ กับลูกหลานหรือว่าทางวัดตาลวรารามวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ พี่น้องที่เคารพครับในขณะนี้นะครับ ช้างนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับการเดินนะครับการเดินของช้าง เพิ่นก็ว่าโอ้สาวนี่มันคืองามปานสร้างยางอย่างว่าซั่นนะครับอ่า อันนี้ครับว่าสร้างยางนี่ได้ครับยางงามนะครับอ่า ยางไข่รวยลายรวยลายว่าโอ้สาวนี่มันคืองามปานสร้างยางไข่เพิ่นว่านะครับอันนี้มันเบานะครับ เขาก็เป็นสัตว์นะครับดูแล้วนะครับอ่าแล้วก็เป็นช้างที่ การฝึกสอนนะครับเป็นการเชื่องสอนได้ดีมากนะครับดีมากดีจริงๆนะครับสามารถทำตามควานช้างหรือว่าเจ้าของช้างนะครับ แล้วก็สามารถสื่อนะครับกับพี่น้องประชาชนเราได้พอสมควรจะเห็นจากเราเอา เอาเงินนะครับใบยี่สิบใบร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เหรียญก็ได้นะครับ ท่านก็จะหยิบนะครับแล้วก็ คือกำแน่แต่เหรอ วางง่วงหน่อยๆว่าดูดน้ำนะครับคนว่าง่วงสร้างนะครับง่วงสร้าง อ่า ต้นง่วงสร้างก็เป็นยาในคนว่านะครับเพราะว่าถ้า สร้างมีชีวิตคนว่านะครับต้นง่วงช้างก็เป็นยาแต่ว่ายายังผมก็ลืมนะครับนี่ก็ได้ ครับก็ขอบคุณนะครับท่านเจ้าของช้างนะครับควานช้าง ทั้งสามเชือกนะครับที่ได้มาร่วมนะครับ แห่นะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งท่านพระครูกันตะสารพิมลนะครับท่านได้ มาจากทาง วัดกุสินารานะครับประเทศอินเดียในสมัยที่ท่านไป กราบคารวะ แดนพุทธภูมินะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็ตามที่กระผมได้นำเรียนนะครับประวัตินะครับ ช้างนะครับก็มีประวัติใน ประวัติพระพุทธเจ้านะครับช้างก็มีนะครับ เป็นการที่ในสมัยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับท่านพระครูกันตสารพิมล ได้เดินทางไปแดนดินแดนพุทธภูมินะครับประเทศอินเดียนะครับ ไป กราบนะครับไปกราบคารวะนะครับ ไปกราบสังเวชนียสถานนะครับสถานที่พุทธเจ้าทรงประสูตินะครับตรัสรู้ ครับผม ครับเอาได้ครับ ครับเอาได้ครับได้ได้ ขยับก่อนนะครับรถนะครับก็ ท่านมีโอกาสมานะครับก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับช้างที่จะมา มา ได้เออ นั่นจับปั๊บนานนะเฮ้ย กันผมอยู่ไกลผมสิเรียนก้อนหมูได้แต่นี่ <laughs> อ่ะครับเอา เอาพลสิประสานยังไงผมก็ว่าท่านเข้าใจไปนะครับเอาโยนนี่กำลังเอาครับเอาไทยเอาครับไทยเอานะครับเอาไทย เออเอานี่เป็นว่าทาง สร้าง สร้างเกี่ยวกันบ่ครับเนี่ยนี่ยังเพิ่นเลยนะครับ อ่าครับโอ้โอ้ เอารอดรอดรอดเอา เออโอ้ เพิ่นว่าหลอดง่วงสร้างนะครับนี่หลอดง่วงสร้างเอา อ่าเพิ่นว่าเป็นนุ้ยสาธุนะครับอ่าสาธุนะครับอ่าสาธุสาธุครับโอ้อ่อนซ้อนนะครับ โอ้อ่อนซ้อนนะครับเอ้ยอ่อนซ้อนซ้อนนะครับเนาะโอ้ย อ่า คุณสร้างนะคุณสร้าง ผมโบจักซื้อเซินนะครับบอกจักซื้อก็สิบอกซื้อเพิ่นอยู่เราคุณสร้าง โอ้เอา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  อ่า เมวะลาพรนะครับอ่าอ่าอ่าคุณเมวะลาพรนะครับตัวนี้นะครับตัวยุคางอ่าตัวยุคางนี่เอา เอาพอสมควรนะครับเด้อพอสมควร <laughs> เอาผมอยู่นอกก็ให้ผมได้บุญนำนะครับวันนี้ก็ได้นะครับ อ่าครับอ่าบักเวทเศร้าหรือเป็นบักเวทจังไดนอนนี่ <laughs> อ่า อ๋ออ่าไพ่งาม ครับยังก็ครับ สิริมงคลอ่า อ่าคุณไพ่งามนะครับกับคุณสิริมงคลอ่า อ่าจะตอบไปก่อนเนาะ ครับพ่อแล้วนะครับเนาะเอาเอา อ๋อเดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่นยังรอดอยู่เอาขอจังหน่อยนะครับขอ